ฮัลโหล เออฉันกำลังเดินทางไปสุพรรณเนี่ย ไปไปวัดทับกระดาน จ้าจ้า อ้าว ถ่ายอยู่เหรอ แหม แอบมาฟังเราคุยโทรศัพท์ด้วยเหรอ โอเคนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปวัดทับกระดานกันนะคะ ไปทำอะไรอ่ะ ไปทำอะไรละ
อ๋อไปไหว้แม่พึ่งค่ะ
เออ ค่ะในเนื่องในโอกาสเนาะครบแบบการจากไป ยี่สิบเก้า ปีของพุ่มพวงดวงจันทร์นะเนาะวันนี้เราก็มีโอกาสเราก็เดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีวัดทับกระดานนั่นเองนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ดีใจมากวันนี้ ดีใจจริงๆนะคะ คือด้วยความส่วนตัวเนาะเราอยากมาวัดทับกระดานเนี่ย ตั้งแต่ม หก แล้วไม่ว่าเรื่องจะแบบ การเข้ามหาลัยเราก็ใช้แบบการแสดงโชว์ของแม่พึ่งต่างๆอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็ปีที่แล้วก็ถูก รางวัลด้วยนะคะพูดตรงๆเลย ปีนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยได้มาก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนสาวคนนี้นะคะที่สานฝันนะคะ
ว้ายว้าย
นี่นะคะ ของเวอร์ ของไปใหม่อ่ะ ของอีกแล้ว ตายแล้วของเยอะนะ นึกว่าไปเชียงราย
นึกว่าขึ้นหน่อยนะคะจะเป็นยังไงเนาะ
เราเป็นยังไงล่ะอะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ
รอติดตามนะคะรอติดตามนะคะ ไปเจอกันที่นู่นนะคะคนตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดทับกระดานกันแล้วนะแล้วก็มาอยู่ตรงบริเวณศาลากลางน้ำที่ตั้งรูปปั้นที่หนึ่งไว้ ตอนนี้คือรู้สึกว่า คนเยอะมากแล้วก็มีแบบจัดงานไงปกติเขาคือมีจัดงานในเนี้ยคนเยอะมากเอาจริงๆก็เนาะเดี๋ยวเราก็ไปไหว้หุ่นกันดีกว่า
เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
ปั้นที่หนึ่งนะคะที่แม่พึ่งได้ไปเข้าฝัน ทางเจ้าอาวาสนะคะให้มาสร้างแล้วก็มี กระดูกอัฐิของแม่พึ่งอยู่ในหุ่นนี้ด้วยค่ะ ค่ะยังไงเดี๋ยวไปดูหุ่นที่สองกันนะเรากำลังจะไปหุ่นที่สองกันนะคะแต่เราไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ <laughs> หมดแล้วทำไมอีกแล้ว เอาจริงของขายเยอะมากเลยอะทุกคน ขออนุญาตนะคะ
ต้องเห็นหน้าไหมต้องเซ็นเซอร์ไหมเพราะหน้าหน้าเป็นคนอื่น
ต้อง ไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้นะ
มาดูมะเดื่อมีกี่หุ่นคะตอนแรกที่บอกมา
ตอนแรกคิดว่ามีห้าหุ่นจริงๆมีห้าหุ่นนะเพราะว่าหุ่นแรกเป็นอ๋อ
ห้าหุ่น
แม่พึ่งได้ไปเข้าฝันเจ้าอาวาสแล้วก็มาสร้างไว้ตรงศาลากลางน้ำแล้วหุ่นที่สองก็ยูญาติเยอะนะคะเป็นคนมาสร้างให้แล้วก็หุ่นที่สามนะคะเป็นบริษัทท็อปไลน์จำกัดนะคะมาสร้างให้นะคะ
หุ่นที่สี่อะคะ
แล้วหุ่นที่สี่นะคะเราก็ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนแต่เราก็พยายามจะไปให้ทุกหุ่นนะ
อ๋อ
แล้วหุ่นที่ห้าจำไม่ได้เออแม่อันนี้ศาลาใหญ่หรือเปล่า ใช่นะทุกคน เราเจอแล้วแหละศาลาสุรธรรม เพราะตรงนู้นคือ ระฆังดังเพราะคนตีถ้าไม่ดีอะไรอ่ะ
คนไม่ดีก็ไม่ต้อง
เออก็ไม่ตีไม่ก็ดังอะแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่หุ่นที่สองแล้วนะ อันนี้เราเป็นหุ่นที่สองค่ะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นอ๋อ ที่สี่หรือเปล่าแม่เขาใส่ชุด ลายเสือด้วยนะคะ สวยมาก แล้วอันนั้นก็น่าจะเป็น ตั๊กแตนผูกโบหรือเปล่าจำถ้าจำไม่ผิดนะคะชุดสีขาวนะ และบริเวณนี้เขาก็จะเก็บของที่มาแก้บนไว้นะคะ คือดีมากเลยอะรู้สึกแบบ มีโอกาสวันนี้ก็คือแบบดีใจมากๆที่ได้มาไหว้แม่นะคะดีใจจริงๆค่ะพูดไม่ถูกเลยเอาตามตรง นะคะ ดีใจจริงๆนะคะมีโอกาสแล้วก็ได้มาไหว้มาขอพรแล้วก็ดีใจมากๆค่ะเดี๋ยวก็ไปดูหุ่นที่เท่าไหร่นะสามกับห้า แหมหล่อนก็พูดได้ไม่ต้องชูมือหรอกพูดมาเลย ที่สามนะคะเพราะว่า จะไปหุ่นที่ห้าแต่เขาปิดแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรว่าเขาปิดก็ชุดนี้รู้หรือเปล่ารู้หรือไม่ใช่อันนี้ชุดนี้หุ่นที่สามก็เป็นชุดที่แม่พึ่งอ่ะชุด ชุดส้มตำใส่ไปร้องเพลงต่อหน้าต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระเทพนะคะ แล้วเปิดเพลงแบบจังหวะได้มากเลยอ่ะ ถ้าไม่ติดว่าเป็นเป็นวัดนะคะขอจะจะจะโจสักหนึ่งแมตช์
ที่ในวัดเนาะ
คือทำอะไรกันเอ่ยบอกสิโดเด โดเดอยากเล่นหรือเปล่าอยากซื้อ
เอามันไปนี้ไม่เลยมาเลยไปนี้ไม่เลย
พี่คนนี้เขาบอกว่าเพื่อนเราเหมือนดาราหน้าเหมือนเพื่อนเพื่อน
เอาไม่เอาหรอลูกสาว
ซื้อไหม ซื้อไหม
มะเดื่อขอเทชชู่
นั่นน่ะในสีชมพูอะ
ขอให้ขอให้
นะเออ ซื้อแล้วนะ เลขอะไรอ่ะขอดูหน่อย
มันมีอันนี้นะ แต่ในเนี้ยมันไม่มีไง
โอเค
สาธุค่ะคุณพี่
ค่ะ
ขอให้เรากลับมาเจอกันนะ
อยากไปครบทุกหุ่นเลยนะแต่หุ่นที่ห้ามันปิด สองสี่หนึ่งสามมาหมดแล้วแต่หุ่นที่ห้าปิดเสียดายนะแต่ถ้ามีโอกาสเราก็จะกลับมาอีกเนาะถูกไหม
ใช่ค่ะ เราจะต้องกลับมาแน่ๆค่ะ
พอแสงจ้าจะถูกไหมถูกเลขไหม
ถูกจะกลับมาเลยเพราะฉัน
อ่าถ้าแสงจ้าถูกเลขแสงจ้าจะกลับมา
ฉันจะกลับมาเพราะฉันบนแล้ว
โอเคแสงจ้าบนละหนึ่ง
อ๋อ
เพิ่งสระผมนะจ้า
มะเดื่อไม่กล้าบนนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาอีกหรือเปล่าจริงไหมเมื่อกี้คนขายลอตเตอรี่ทักเพื่อนเป็นดารา
จริง แสงจ้ามีรถก็กลับมาได้
อ๋อโอเคแสงจ้ามีรถนะคะแต่ขับรถไม่เป็นเพราะสายตาเอียง
ใช่ บอกมันหวานมากเลยนะ
อันนี้จะเป็นหุ่นที่เก้านะคะคุณป้าบอกว่า
กินตัวฉันได้ไงหวานนะ
เป็นหุ่นที่มาอยู่ได้ประมาณปีกว่าๆแล้ว
ใช่หรอ
อันนี้เป็นหุ่นลายเสือสวยมากเลยค่ะหนูรู้สึกว่า หนูคุ้มแล้วที่มาครั้งนี้แต่ถ้าหนูมีโอกาสหนูก็จะกลับมาอีกนะคะ
แต่แม่ก็โดนบันดาลด้วยนะ
ค่ะนะคะถ้าใครอยากมาก็แวะมาได้นะคะที่วัดทับกระดานถูกไหม
ถูกต้องค่ะ เดินทางง่ายๆสบายๆนะคะ
นะคะเดินทางง่ายๆสบายๆแต่โดโดโดขับรถเข้าป่าอ้อยนะคะพาหลงหนึ่งแมตช์นะคะแล้วน้องกรณ์ก็ขับตามมาด้วย ทุกคนเราก็ได้ไปไหว้ ครบไปไหว้ขอพรครบทุกหุ่นแล้วนะคะแล้วตอนนี้กำลังกำลังจะเดินทางไป หาอะไรกินกัน แต่เสียใจนะหุ่นที่ห้าไม่เปิดไม่ได้ไปไหว้เลย แต่ถ้ายังไงถ้ามีโอกาสเราก็ได้กลับมาแน่นอนนะคะครบรอบยี่สิบเก้าปีเนี้ยก็ถือว่า ไม่ค่อยมีคนเพราะมันติด
ใช่ด้วยสถานการณ์นะเนาะใช่สถานการณ์ตอนนี้
มันติดเออสถานการณ์โควิดต่างๆ
ใช่แต่ว่าคนคนที่ศรัทธาก็ยังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเลย
ถูกต้องใช่ ใครชอบคลิปเนี้ยก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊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 งด้วยนะคะ
แชร์
เพื่อเป็นการให้กำลังใจกันค่ะ
แล้วก็ถ้าสำหรับใครอยากมีเงินนะคะใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะถ้าใครอยากมีเงินก็ไปเล่นเว็บนี้เลยค่ะไปเล่นเว็บเกมนี้
ใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ
แต่อันนี้มันเป็นเซิร์ฟสเก็ตหรือเปล่าสเก็ตบอร์ดหรือว่าเซิร์ฟสเก็ต
สเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ดเฉยๆ
เล่นไม่เป็นอ่ะ
ลงได้เนาะ
ไม่จะซื้อจริงเหรอ ไม่ไม่พูดเล่นศาลาที่สอง ก็พักศาลาที่สามก็พักอีกแล้ว เหนื่อยไหมอ่ะ เหนื่อยแล้วโอเคเพื่อนไม่ยอมพูด
เพื่อนจะสามสิบแล้ว